สวัสดีค่ะสำหรับ part นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องลูกประคบสมุนไพรค่ะก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักการประคบสมุนไพรกันก่อนค่ะการประคบสมุนไพรก็คือการใช้สมุนไพรค่ะมาห่อด้วยผ้านะคะห่อให้เป็นลูกเลยค่ะก็จะเรียกว่าลูกประคบค่ะนำลูกประคบนะคะไปนึ่งให้ร้อนแล้วก็นำมาประคบบริเวณกล้ามเนื้อที่เรามีอาการปวดเมื่อยหรือมีอาการเคล็ดขัดยอกนะคะก็จะช่วยบรรเทาอาการได้เยอะเลยค่ะสมุนไพรที่ใช้ในการทำลูกประคบนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยค่ะเมื่อเราเอาไปนึ่งให้ร้อนแล้วอะค่ะตัวน้ำมันหอมระเหยเขาก็จะเป็นตัวยาออกมากับไอน้ำอะค่ะกับความชื้นนะคะเมื่อเราเอาไปประคบที่ตัวแล้วอะค่ะยาเหล่านั้นก็จะซึมเข้าไปในผิวหนังของเราค่ะช่วยรักษาอาการเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะความร้อนจากลูกประคบอะค่ะจะช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยให้รูขุมขนของเราเปิดรูขนเราเปิดแล้วอะค่ะตัวยาที่ออกมาจากลูกประคบก็จะซึมเข้าผิวหนังได้ดียิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังไม่หมดค่ะกลิ่นของเขาค่ะกลิ่นของลูกประคบอะค่ะจากน้ำมันหอมระเหยในตัวยาก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อเราประคบค่ะอุปกรณ์ในการทำลูกประคบนะคะอย่างแรกที่ต้องมีเลยก็คือผ้าดิบค่ะเอาไว้ห่อเป็นลูกประคบนะคะขนาดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สอง เชือกหรือว่าเป็นด้ายดิบหรือว่าจะเป็นหนังยางก็ได้ค่ะเอาไว้มัดค่ะอย่างที่สามก็คือตัวยาสมุนไพรที่เราจะเอาไปใส่ในผ้านะคะอย่างที่สี่ก็คือเตาสำหรับไว้นึ่งหม้อประคบค่ะอย่างที่ห้านะคะจะเป็นจานหรือว่าชามอลูมิเนียมที่เจาะรูก็ได้ค่ะเพื่อให้ไอน้ำผ่านได้อะค่ะสำหรับเอาไว้วางรองลูกประคบค่ะค่ะต่อไปเราจะมาดูตัวสมุนไพรนะคะที่เราใช้ทำลูกประคบมีอะไรบ้างค่ะอย่างแรกเลยค่ะก็คือเงาไพลค่ะสรรพคุณของไพลนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของแก้อาการปวดเมื่อยอยู่แล้วค่ะลดการอักเสบได้ด้วยค่ะอย่างที่สองก็คือผิวมะกรูดค่ะถ้าไม่มีนะคะใช้ใบมะกรูดแทนก็ได้ค่ะเพราะสรรพคุณเขาคล้ายๆกันค่ะสรรพคุณเขาจะมีตัวผิวมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยกลิ่นของเขาที่หอมๆอะค่ะก็จะช่วยในเรื่องของแก้ลมวิงเวียนได้ดีค่ะตัวที่สามคือตะไคร้ค่ะตะไคร้เนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของแต่งกลิ่นให้ลูกประคบของเราหอมยิ่งขึ้นค่ะ ตัวที่สี่ค่ะก็คือใบมะขาม ใบมะขามเนี่ย จะช่วยในเรื่องของแก้อาการคันตามผิวหนังคันร่างกายต่างๆ แล้วเขายังช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วยนะคะ สมุนไพรตัวที่ห้าค่ะก็คือขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบได้ แล้วก็แก้โรคผิวหนังได้ด้วยค่ะ อย่างที่หกนะคะ ใบส้มป่อยค่ะ สรรพคุณเขาจะช่วยในเรื่องของบำรุงผิว แก้โรคผิวหนัง ลดความดันโลหิตค่ะ ตัวที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นเกลือแกงค่ะ ตัวเกลือเนี่ยจะช่วยดูดความร้อนค่ะ แล้วก็ช่วยพาเอาตัวยาทั้งหมดที่เรามีค่ะ ซึมเข้าไปในผิวหนังได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ตัวที่แปดนะคะคือการบูน ตัวนี้ก็จะเอามาช่วยแต่งกลิ่นให้หอมยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยในเรื่องของบำรุงหัวใจได้ด้วยค่ะ แก้พุพองได้ด้วยนะคะ อย่างที่เก้าค่ะ พิมเสน ตัวพิมเสนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของกลิ่นที่หอมชวนใจอยู่แล้วนะคะ บำรุงหัวใจและเขายังแก้หวัดได้ด้วยค่ะ เมื่อเราได้ลูกประคบแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีการประคบกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้จัดท่าคนไข้ของเราให้เหมาะสมก่อน จะให้เขานอนหงาย นอนตะแคง หรือว่าท่านั่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มประคบที่ตรงไหนก่อนนะคะ สองค่ะ นำลูกประคบของเราไปนึ่งให้ร้อนนะคะ เมื่อร้อนได้ที่แล้วอะค่ะ ก็เอามาประคบบริเวณที่เราต้องการค่ะโดยเราต้องทดสอบความร้อนกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าลูกประคบมันร้อนเกินไปหรือเปล่าค่ะ อาจจะประคบลองประคบตัวเองที่หลังมือหรือว่าใต้ท้องแขนของเราก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือกับคนไข้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ วางลูกประคบค่ะ ลงบนผิวหนังของคนไข้ได้โดยตรงนะคะ ในช่วงแรกๆต้องทำความเร็วนิดนึงค่ะ เพราะลูกประคบเรายังร้อนอยู่นะคะ อย่าแช่นานค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นแผลไหม้ได้นะคะ อย่างที่สี่ค่ะ เมื่อลูกประคบเราค่อยๆคลายความร้อนลงและก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นลูกประคบอื่นนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นั่นเองค่ะ ทำซ้ำไปวนไปวนมาประมาณ สอง สาม สี่ ครั้งนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคนไข้คลายตัวได้ดี แก้อาการปวดเมื่อยได้ดีเลยค่ะ สำหรับข้อควรระวังในการประคบสมุนไพรนะคะ หนึ่ง ห้ามใช้ลูกประคบที่มันร้อนจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะกับบริเวณผิวหนังอ่อนๆ หรือบริเวณที่เคยเป็นแผลมาก่อนนะคะ ถ้าต้องการใช้ก็ควรใช้ผ้าขนหนูมารองก่อน หรือรอจนกว่าลูกประคบอะค่ะจะคลายความร้อนจากเดิมลงนะคะ ข้อสองค่ะ ควรระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ในผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตในเด็กและในผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มคนบุคคลนี้นะคะ ความรู้สึกการตอบสนองต่อความร้อนของลูกประคบเขาจะช้าค่ะ อาจจะทำให้เกิดผิวหนังไหม้พองได้ง่ายค่ะ ถ้าต้องการใช้นะคะก็ควรใช้ลูกประคบที่อุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไป ข้อสามค่ะ ไม่ควรใช้ลูกประคบสมุนไพรในกรณีที่มีแผลอักเสบนะคะ ก็คือบริเวณที่มีอาการบวมแดงร้อนนะคะ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ เราจะประคบเย็นก่อน เราจะไม่ประคบร้อนนะคะ ไม่งั้นจะทำให้อาการบวมเป็นมากขึ้นค่ะ ข้อสี่ค่ะ หลังจากประคบสมุนไพรแล้วไม่ควรอาบน้ำทันทีค่ะ เพราะจะทำให้ล้างสมุนไพรที่เราประคบไปออกหมดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอุณหภูมิในร่างกายอะค่ะ ก็ยังปรับเปลี่ยนทันทีจะทำให้เราเป็นไข้ได้ค่ะ หลังจากที่เรานวดไปแล้วนะคะ ลองกลับไปทำประคบเองดูที่บ้านดูนะคะ ก็จะช่วยให้การนวดดียิ่งขึ้น กล้ามเนื้อของเราคลายยิ่งขึ้น ลดปวดแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
การนวดไทยเพื่อสุขภาพเบื้องต้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ผู้นวดที่ดีจำเป็นต้องมีความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติที่ถูกต้อง การมีความรู้ทางทฤษฎีที่ถูกต้องจะช่วยให้การปฏิบัติได้ผลดียิ่งขึ้น ลดผลเสียที่อาจเกิดจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ส่วนการปฏิบัติการนวดจนมีความชำนาญ จะทำให้เราเกิดความรู้ ซึ่งในบางครั้งไม่สามารถได้ในทางทฤษฎี เป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ตรง ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาวิธีการนวดให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ หลักพื้นฐานการนวดไทยแบ่งได้เป็นสามหัวข้อ คือ หนึ่ง ข้อพึงปฏิบัติในการนวด สอง ข้อพึงระวังในการนวด และ สาม จรรยาบรรณของผู้นวดค่ะ ผลของการนวด การนวดมีผลต่อระบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ต่อระบบไหลเวียนโลหิต การคลึงทำให้เลือดถูกบีบออกจากบริเวณนั้น และมีเลือดใหม่มาแทนที่ช่วยในการไหลเวียนของระบบไหลเวียนโลหิต สำหรับการบวม การคลึงจะทำให้บริเวณนั้นนิ่มลงได้ ทำให้การบวมลดลง แต่ในกรณีที่มีการอักเสบ ไม่ควรคลึง เพราะอาจทำให้บวมเพิ่มมากขึ้นค่ะ สอง ต่อระบบกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้น เช่น ทำให้กล้ามเนื้อเมื่อยล้าลดน้อยลง ทำให้กล้ามเนื้อหย่อนลง ผ่อนคลายความเกร็ง ซึ่งในบางรายที่มีพังผืดเกิดภายในกล้ามเนื้อ การคลึงอาจทำให้พังผืดอ่อนตัวลง ทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นดีขึ้น และอาการเจ็บป่วยลดน้อยลงค่ะ สาม ต่อจิตใจ ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย สบายกาย สบายใจ ทำให้รู้สึกแจ่มใส ทำให้ลดความเครียด ความกังวล และช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ซึ่งจะทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากการนวดไทยเพื่อสุขภาพเบื้องต้น ไม่เพียงแค่เป็นการนวดเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น การยืดเส้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และบรรเทาอาการปวดเมื่อย ความเมื่อยล้าของร่างกาย ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ การทำฤาษีดัดตน รวมถึงการประคบสมุนไพรค่ะ ท้ายที่สุดนี้ คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลักสูตรการนวดไทยเพื่อสุขภาพเบื้องต้น จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ รวมทั้งสามารถนำความรู้และทักษะในการนวดเพื่อสุขภาพเบื้องต้น ไปประยุกต์ใช้และต่อยอดในการดูแลตนเอง การดูแลคนในครอบครัว รวมถึงการดูแลคนในชุมชนของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ